ถ้าเราจะพัฒนานักกีฬา ในฐานะที่เราเป็นผู้ฝึกสอน เราจะต้องหาจุดอ่อนของนักกีฬาให้เจอ แล้วค่อยพัฒนา จุดอ่อนนั้น ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้แข็งขึ้นมา และจุดแข็งของนักกีฬาสามารถเราปรับปรุงให้พัฒนาขึ้นไปได้อีก ถ้าเราพัฒนาจุดนี้ได้ สามารถที่จะทำให้นักกีฬาไม่มีจุดอ่อนในตัวได้สำหรับนักกีฬาทั้งประเภทบุคคลและประเภททีม เราเป็นผู้สอนเราก็ต้องหาเทคนิคใหม่ ๆ เข้ามา หาวิธีการใหม่ ๆ เข้ามา เพื่อจะปรับปรุงสำหรับนักกีฬาในทีมของเรา หรือในคนที่เราจะสนับสนุนให้เขาเป็นนักกีฬาที่ดี